สำหรับผู้ที่อยากจะมีบ้านพักตากอากาศริมน้ำเอาไว้พักผ่อนเอาไว้อยู่อาศัยยามเกษียณบางทียังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงวันนี้ครับผมอยู่ที่คอนโดสลิลธาราริมแม่น้ำเจ้าพระยาใจกลางกรุงครับ จะมาทำคอนโดแห่งนี้ให้เป็นที่พักสำหรับพักอาศัยแล้วก็พักผ่อนด้วยของวัยเกษียณครับจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ทุกคนคงอยากมีบ้านตากอากาศนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นบ้านตากอากาศริมน้ำก็คงเป็นสุดยอดของความใฝ่ฝันของใครหลายคนนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกันที่นี่เป็นคอนโดมิเนียมริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เจ้าของบ้านเนี่ยเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะมาทำบ้านที่อยู่ในตอนเกษียณตอนบั้นปลายเพื่อที่จะเป็นบ้านพักอาศัยอยู่แล้วก็มาตากอากาศด้วยครับโจทย์ของการออกแบบของเราในครั้งนี้ก็คือทำยังไงจะทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศที่วัยเกษียณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ตอบสนองกับฟังก์ชันการใช้งานของเขาได้ทั้งหมดนะครับนอกจากเรื่องของความสวยงามก็ต้องมีเรื่องของความปลอดภัยสิ่งที่ต้องรองรับสำหรับผู้ใหญ่ด้วยให้มันควบคู่กันไปก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะทำยังไงกันบ้างครับ อันนี้พูดเรื่องฟังก์ชันก่อนครับฟังก์ชันก็คือเข้ามาตรงนี้ก็คงอาจจะเป็นที่ที่นั่งนะครับก็เป็นที่เก็บรองเท้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เบื้องต้นตรงนี้ในแปลนจะเป็นห้องเมดนะครับมีห้องน้ำข้างในซึ่งคิดว่าคงไม่ได้ใช้ก็เลยจะรื้อออกแล้วก็ทำเป็นห้องซักล้างคงจะมีเครื่องซักผ้านะครับที่ตากผ้าเก็บอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในห้องนี้ครับพื้นตรงนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่ทั้งกระเบื้องตรงนู้นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับให้ให้สวยงามขึ้นตรงนี้เป็นบันไดหนีไฟอืม หนีไฟได้เลยจ้ะ <laughs> ครัวก็สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการที่จะให้มีกระจกปิดได้เพราะว่ากลิ่นมันจะออกครับเผื่อจะทำอะไรที่มันมีกลิ่นพื้นเปลี่ยนใหม่ไอ้เคาน์เตอร์พวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับตรงนี้เป็นช่องชาร์ป ก็พวกงานระบบก็คงจะต้องเชื่อมจากตรงนี้ตรงนี้เป็นส่วน living กับกินข้าวก็เขาอยากได้โต๊ะกินข้าวที่มันใหญ่นิดนึงตรงนี้ก็คงจะเป็นมุมทีวีแต่ด้วย shape ห้องมันเอียงๆอย่างเงี้ยก็จะจัดยากนิดนึงส่วน living เขาก็อยากให้แบบคือนั่งแล้วก็มองเห็นบรรยากาศน้ำอะไรอย่างเงี้ย ระเบียงกระจกเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนใหม่คือเขาอยากจะเอาขึ้นไปให้สุด แอร์ก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่มุมเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ของเจ้าของห้องผู้ชายอ่ะ อาจจะมีมุมนั่งทำงานนิดนึงแล้วก็เอนเอนนอนได้ตอนบ่ายพี่ว่าอันเนี้ยมันเกะกะ อืม อันเนี้ยน่าจะทุบออกคือชาร์ปเขาเยอะมากเลยห้องน้ำเยอะเพิ่มโถปัสสาวะ อันหนึ่งในห้องนี้ให้พี่ผู้ชายเขา เปลี่ยนกระเบื้องใหม่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่อันนี้คือดูดอากาศก็ดูน่ายังใช้ได้อยู่ห้องนอนเล็กเนี่ยเขาก็จะทำเผื่อไว้ก็คือเป็นห้องนอนแขกอะครับเล็กๆง่ายๆเรียบๆอันนี้คือห้องนอนใหญ่ ครับตามที่เดิมตรงนี้เป็นเป็นเตียง พอวางมามันก็จะดูเบียดเบียดอย่างนี้นิดนึงแต่แปลกติดห้องน้ำอันนี้พี่ว่าควรจะแก้ อืมไอ้ glass box นี่ควรจะเอาออกแล้วคือทำให้หัวเตียงกับห้องน้ำมันดูแยกกันพี่คิดว่ามุมตรงเนี้ยจะเป็นแต่งตัว ครับคงจะต้องเยอะนิดนึงตู้เสื้อผ้าอาจจะแบบ มาให้เต็ม ครับ ตู้เสื้อผ้าครับแต่งตัว ซึ่งพี่ว่ามันก็ใช้งานยากนะ อันนี้เดี๋ยวต้องแก้ ห้องน้ำก็คงไม่ใช้เป็น shower เดี๋ยวรื้ออ่างออกแล้วก็ shower ตรงมุมโน้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือปรับให้มุมมันกว้างขึ้น ครับ โอเคก็ เออไล่เช็คดูครับว่ามีตรงไหนที่มันไม่ตรงหรือเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ใครแล้วก็มามาเช็คมาวัดไปทีนึงละ
อ่าฮะ
ครับอืม ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะได้ดูว่าเออตรงนี้ประมาณนี้โอเคไหมอะไรครับในแต่ละจุด
ได้
ว่าเอ๊ะแล้วประตูมันมันไม่ชนกับประตูทางเข้าที่เปิด
อ๋อเดี๋ยวไปดูก็ได้ครับย้ายประตูนี้ไว้ตรงนี้ครับ
อ่า อืม
อืมแทนสลับกัน
เออ
แต่ถ้าประตูตรงนี้ จะเป็นการตัด
มันเดิน
จะจะทำให้วางตู้ไม่ได้ครับ
วางตู้เสียพื้นที่
ใช่เสียพื้นที่
ประตูบานกระจกข้างหน้าค่ะอันนี้ทำมาเป็นสอง option นะคะเป็นแบบตัวบานเลื่อนคือฝั่งนี้จะ
อืม อืม
fix ไว้กับตัวนี้จะเป็นบานเฟียมค่ะแบบเปิดแล้วก็ไปสุดเลยอะค่ะ
ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเอ่ยบานเฟียมกับกับสไลด์
คือถ้าบานเฟียมเปิดแล้วมันก็จะเปิดได้หมดเลย
อืม
ก็คือไปพับเก็บก็คือโล่งหมดนะครับแต่ถ้าบานสไลด์มันจะเปิดได้ครึ่งเดียว ก็คือยังมีกระจกปิดอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะโล่งอยู่ครึ่งหนึ่ง
เชล
ตะวันออก
ชั้นลอยอะค่ะตรงนี้แล้วก็วาง
ครับ ก็ได้คือหรือหรือตรงนี้ให้เป็นหิ้งพระก็ได้แล้วเราไม่ต้องปิดมาเต็มเราก็เอาแค่นี้เหมือนเดิมของผนังเขาครับอืม
ฝั่งนี้
ได้ครับก็ตกแต่งผนังตรงหลังโซฟานี้นิดนึงก็ได้ครับได้ได้
ตรงนี้ใช่ ใช่ เพิ่ม texture ผนังนิดนึง
ครับ ได้ครับก็ตกแต่งผนังนี้ได้
ยังผนังตรงนี้หน่อยนึง
ก็คือนั่งโซฟาอย่างเงี้ยตัวนี้มันก็จะโล่ง
อืม
ครับสมมติถ้าเกิดจะมานั่งรวมๆกันตรงนี้ก็ทำได้ไม่เกะกะครับเชื่อมพื้นที่ด้วยกัน เกิดพี่จะเจาะตรงนี้ขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็ควรจะทำให้เท่ากัน
อ่า
ครับอืม
โอเค พี่เห็นวิว city ถ้าอยู่เจาะตรงนี้ได้อะโอเค
ครับ อืมก็นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
เปลี่ยนมานั่งตรงนี้
ครับอันนี้อาจจะเปิดได้เพราะว่าเผื่อออกกำลังกายแล้วจะอืม
ใช่ ออกกำลังกาย แล้วยังไงอ่ะ
พี่พี่เปิดประตูเดินเข้ามาใช่ไหมครับ
เออ
ก็คือสมมติจะไปห้องนี้พี่ก็เลื่อนแล้วพี่ก็เดินเข้าไปห้องนู้น
แล้วพี่จะไปห้องนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ทลายไหม
พี่ก็เลี้ยวไป อันนี้ออก
อ๋อไอ้นี่เอาออกโอเค
พี่ก็เดินเลี้ยวเข้าไปทางนี้
อ๋อถ้าไอ้นี่เอาออกโอเค
ก็คือตัวนี้เป็นผนัง
แต่คุณก๊อฟนะพี่ก็ชอบนะที่คุณก๊อฟบอกเอ้ยพี่ลี่เก็บเงินตรงนี้เหอะมาเอาตรงนี้เอออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ว่ามันก็มี
ครับ อืม อืม อืมครับอืม ครับ คือผมก็จะพยายามดูว่าอะไรมันใช้ได้ก็อันไหน save ได้ก็จะ save ไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดพี่ไม่ชอบพี่อยากให้มันสวยขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนได้ครับ
ให้หัวเตียงเนี่ยมัน
อ๋อมีที่วางของอะไรบนหัวเตียง
ใช่แต่ว่าแล้วเขาก็บอกอยากให้มันสูงขึ้นมาอะไรนะ
ครับ
ไม่งั้นเรานั่งพิงไม่ได้
อะไรเงี้ย
อ๋อตู้ฝั่งนี้ตู้เรียบอยู่แล้วแต่ข้างในเป็นสีไม้ถูกไหมคะอ่ะโอเค
อืมใช่ ใช่ครับอืม คือรื้ออ่างออกแล้วคือทำเป็นเป็นกระจกกั้น
shower
ก็คือเป็นกระจกแล้วก็คือ shower ตรงนี้ คือเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นตู้ครับเก็บของอืมแล้วก็ตรงนี้เป็น
เอาเป็นตู้ก่อน
sink
ซิง
ครับงั้นตรงนี้เดี๋ยวจะเอาออก
ค่ะ
ครับก็คือทำตรงนี้บิวใหม่ไปเลย
ค่ะ
ครับ วัสดุกัน
ก็ทำที่เก็บของได้ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้
ตรงนี้ครับเวลาลิ้นชักกับไม่ได้เพราะใต้นี้มันจะมี
อ๋อมันติดข้างในเข้าใจ
ครับ ตู้ ส่วนมากถ้าเป็นซิงค์ของห้องน้ำนะครับจะทำลิ้นชักยาก อืม
อืมจริง
ตัวนี้
เนาะ
ครับเดี๋ยวผมไประบุวัสดุอะไรต่างๆให้อีกทีนึงครับว่า
ค่ะ
เป็นยังไง มีไม่มีราคาไม่ได้ต่างกัน
แต่ก็แต่ก็อยากให้คุณก๊อฟแนะนำอ่ะนะว่าอันไหนที่แบบที่เออแต่ถ้ามันแบบเปลี่ยนหน่อยแล้วมันทำให้แบบเมคแบบว่าโอ้โหสวยขึ้นงามขึ้นก็เออก็โอเค
มัน ครับ มันคิดจากพื้นที่ครับ ครับ
ค่ะ
จะได้เรียบร้อย
ครับเป็นสีขาวเลยดีกว่าแต่ว่าโอเคตัวนี้เป็นสีไม้มุมเนี้ยมันเป็นตู้ไม้แต่มุมเนี้ยสีขาวก็จะดูดีกว่าต่างกันครับ
เออลายนี้
ลายนี้ใช่ไหม
ใช่
ลายอ๋อเอออันนี้ก็สวยดู luxury เนาะ
อันนี้ชอบอันนี้อันนี้สวย อันนี้สวยเออ
เออ
มันเรียบไปกับโต๊ะได้ไหม
อืม
ก็ได้ครับก็คือเราต้องทำ detail ให้ ต่ำลงนิดนึงแล้วก็คือให้ตัวรางอ่ะกระเถิบลงมา
อ่า
สวย
เป็นลายที่แบบ
เออ
โอ้ลายนี้สวย
เอออันนี้คืออันนี้ไหม มันแข็งแรงกว่ายางเฉยๆ
ใช่ครับพอมีหินด้วยมันก็ลดการยืดตัวของยางอะไรเงี้ย
ที่ไม่ผสมหิน โอ้เนี่ยถ้าไม่มีดีไซเนอร์ เรา
ลูกปวดหัวค่ะ
เรา
ไม่ไหว
ก็จริงๆคือดีไซเนอร์มามาช่วย ช่วยคนคนกลางครับอืมจริงๆคืออาชีพดีไซเนอร์เหมือนอาชีพทนายมามาไกล่เกลี่ยตรงกลางให้ครับอืมความต้องการของหลายๆคนอืม